คนที่เขาล่าปลาฉลาม
อืม
ปกติตอนนี้เนี่ยหลายประเทศรณรงค์ในเรื่องการล่าปลาฉลามว่าขอให้หยุดล่าเถอะ เพราะว่าหลังจากที่มีการตัดครีบมันมาหูฉลามเคยทานไหม
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมผมเคยดูสารคดีในการที่เขาจับปลาฉลามขึ้นมา
เออ
ปกติมันจะมีครีบข้างๆสองอัน แล้วก็มีครีบบนหลังอันหนึงเขาก็ตัดทุกครีบเลยสามครีบแล้วก็โยนปลาฉลามทิ้ง
ครับ อืม
แต่ว่าล่าสุดใช่ตายลงไปก็ว่ายน้ำไม่ได้ก็ตายจมน้ำตาย
ก็ตายสิ เออ เออ ฮะ
สุดท้ายล่าสุดจับทั้งตัวขึ้นมาเลย แล้วก็ตัดครีบแต่ว่าเอาซากไปทิ้งไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
อันนี้มีวิธีล่าอีกอันหนึ่งฮะเขาบอกว่าที่บริเวณของเกาะยูรียูเนียน
อืม
เขาจับลูกสุนัข
อืม
อายุประมาณหกเดือน นี่อายุประมาณเท่านี้นะฮะแล้วก็จะเห็นว่ามีตะขอที่ปาก ทำยังไงเอาตะขอที่เป็น ที่เกี่ยวปากนะฮะเกี่ยวบริเวณจมูกแล้วก็ปากของสุนัขแน่นอนสุนัขเจ็บปวดทรมานมากแล้วก็โยนไปในน้ำ
ครับ อืม อุ๊ย อย่างนี้มันทรมานสองเด้งเลย
ใช่
คือไปล่าปลาฉลามมาปุ๊บ
ครับ
ทรมานหมาอีก โอ้โห
ฮะ
สองเด้งเป็นไงฮะ
ครับ ไม่เฉพาะหมาอย่างเดียวนะฮะมีการนำแมวไปล่าด้วยเป็นเหยื่อปลาฉลามแน่นอนนักสิทธิมนุษยชนหรือว่านักที่พิทักษ์สัตว์เนี่ยเขาออกมา
ครับ โอ้โห
เรียกร้องให้ทางการนั้นทำการลงโทษให้หนักมากขึ้น
ครับ
จากปกติที่มีการปรับ ห้าพัน ดอลลาร์ก็ขอให้ปรับเป็น หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน ดอลลาร์
อืม
จากจำคุกสองปีก็ให้ปรับไปเลยเป็นสิบปี แล้วก็ร่วมกันลงชื่อทั้งหมด เก้าแสนเก้าหมื่น คนแต่ว่าตอนนี้ได้ทั้งหมดกว่า แปดแสนสี่หมื่น คนแล้ว
เหลืออีกนิดเดียวเอาใจช่วย
ครับ
อันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่ เพราะการทำลักษณะแบบนี้นะครับ
ใช่ฮะ
เป็นการทารุณกรรมสัตว์จริงๆนะคุณ Napat
ครับเขาบอกไงนะว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นในหลายประเทศมาก
อืม
ทั้งทางฝรั่งเศสเองทั้งทางประเทศทางแถบยุโรปก็มีหลายพื้นที่นะเม็กซิโกสหรัฐอเมริกาก็มีเหมือนกัน
ครับ
นี่ก็เป็นการแชร์ภาพของเพจของไทยนะฮะ ยูนิด็อกไทยแลนด์แล้วก็บ้านเจ้าตูบเชียงใหม่ก็ได้มีการแชร์ข้อความนี้เหมือนกัน
อ๋อ พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อ่ะ ผมมาที่เรื่องของ ไอ ที กันหน่อยละกันนะฮะ ตอนนี้ ไอโฟน ห้า นะครับ ได้ประกาศเปิดตัวมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีการที่จะขายจริงในวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ในประเทศที่เขาคาดหวังน่าจะได้ยอดจำหน่ายสูงนะครับ
ครับ
คำถามที่เกิดขึ้นฮะ เครื่องเก่า iPhone ของท่านจะต้องเอานำไปทำอะไรบ้างทีนี้เขามีการสรุปข้อมูลมาทั้งหมด
ทำอะไรได้บ้าง
เก้า ข้อด้วยกัน อย่างข้อแรกเลยเขาบอกว่า มอบให้ลูกให้หลานละกัน
<laughs>
นะฮะ ซื้อมาก็ตั้งแพง เวลาไปขายปุ๊บเนี่ยราคาตกเกินครึ่ง
ครับ
นะฮะ ถ้าเอาไปให้ลูกหลานได้ใช้ บอกว่าลูกนี่มือถือของพ่อเนี่ย เทคโนโลยีดีมากนะฮะ ลูกเห็นปุ๊บไปซื้อเครื่องใหม่
ครับ
ก็แพง พ่อไม่ให้ซื้อซะเลยนะฮะ เอาเครื่องเก่าของพ่อไปแล้วกันไปใช้ ลูกก็ต้องจำใจรับไป <laughs> ใช่ไหมนะฮะ
<laughs>
แล้วก็เพราะว่าถ้าเกิดเอาเครื่องเนี่ยไปขายอย่างที่บอกไปราคามันตกต่ำจริงๆ
ครับ
ผมเคยไปขายหนึ่งเครื่องตอน iPhone สาม
เหลือเท่าไหร่
ราคามันตกเหลือประมาณ ห้าหก พันเองอะคุณภัทร
ขนาดนั้นอีกเหรอ
เออ มันตกเยอะจริงๆ
ครับ
นะครับ แต่ว่า iPhone สี่ เนี่ยคงยังไม่ตกมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับนะฮะ ต้องหาวิธีทางแหละในการที่จะทำให้ ค่าของเครื่องเนี่ยมีมากที่สุดนะครับ
ครับ ข้อที่สองก็คือว่าใช้งานเป็น
นี่
iPad ซะเลย iPad เนี่ยไม่ต้องไปซื้อ
อืม
The New iPad อะไรก็ไม่ต้องไปซื้อ เอาเครื่องเก่าเนี่ยแหละมาเพราะว่าสามารถต่อ Wi-Fi ได้ แล้วก็เล่นเกมได้ต่างๆ ตอบอีเมลก็ได้ ก็ใช้เหมือน iPad
ครับ
แต่ว่าอาจจะเล็กลงหน่อยก็มาใช้แทนกันได้
ใช่อันที่สามนะครับบริจาคเพื่อการกุศลถามว่าทำไมต้องบริจาค
ครับ
เพราะคนอีกจำนวนมากนะครับไม่เหมือนเราไม่เหมือนคนรวยนะฮะที่มีตังซื้อเครื่องใหม่ตลอดเวลาบางคนเนี่ยไม่มีใช้
ครับ
คือเป็นเครื่องไหนก็ได้ใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไปบริจาคเขาหรือบางทีอาจจะนำไปใช้กับเรื่องของเทคโนโลยีด้วยบางทีไปเชื่อมต่อกับการใช้กิจกรรมต่างๆมากมายนะครับพอเป็นโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะฮะเออ
ครับ อ่าข้อต่อไปฮะ
น่าสนใจ
อีกอันหนึ่งทำเป็นนาฬิกาปลุก
ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นาฬิกาปลุกนั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่จำเป็นกับหลายคนมาก เขาก็เลยบอกว่าเอา iPhone เก่านี่แหละ มาทำนาฬิกาปลุกซะ เพราะว่านอกจากนาฬิกาปลุกที่ติดมากับตัวเครื่องแล้ว ก็ยังมีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับนาฬิกาปลุกหลายๆอันน่าสนใจเพลงจะเพราะหรือว่าเพลงน่ารักก็มีให้โหลดกัน
ครับ
ก็เอามาทำซะ
ใช่ โอ้น่าสนใจนะครับแล้วก็อีกอันนึงถ้าท่านเลี่ยงไม่ได้จริงๆโทรศัพท์ที่บ้านมีเยอะแล้วไม่มีใครที่อยากจะใช้นะครับ
ครับ
ก็ไปขายทาง eBay แล้วกันแต่ว่าราคานี่ออกมาแล้วนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยนะฮะเขาบอกว่าถ้าเป็น
อืม
iPhone สี่ เอส รุ่น สามสิบสอง จิกนะครับอันนี้รุ่นสูงสุดเลยนะขายอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย บาทตกลงไปเยอะไหมล่ะเยอะนะ
โอ้ถูกมากอ่ะ
จากประมาณสองหมื่น
เจ็ดพันสอง
ถ้าผมจะไม่ผิดประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าบาท
หายไปประมาณสามเท่าได้สองเท่าได้
ใช่นะฮะออกมาระยะเวลาประมาณหนึ่งปีได้นะครับราคาตกไปเกินครึ่งนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ดเหรียญนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็ขายได้ละกันดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆรอให้ราคามันตกนะฮะ
อีกอันหนึ่งฮะก็คือนำเก็บไว้เป็นเครื่องสำรอง
อืม
เวลาโทรศัพท์อันหลักเนี่ยของเราอาจจะเป็น iPhone สี่ เอส หรือว่า iPhone ห้า หลายคนเพิ่งซื้อมา ก็เก็บเครื่องเก่า iPhone สาม iPhone สาม จี เก็บไว้ เก็บไว้ เผื่อว่าเครื่องใหม่ของเราเนี่ยแบตหมด
อืม
เราก็ยังสามารถติดต่อคนอื่นได้ด้วยเครื่องเก่า นี่ก็ดีเหมือนกัน
นี่เรื่อง ใช่ทุกข้อที่บอกไปนะครับพยายามฟังดีๆเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะได้ iPhone ห้า แบบเต็มที่แล้ว แต่ไม่รู้จะทำอย่างไรนะมาข้อเจ็ดนะฮะใช้เป็นกล้องบ้างล่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้แอปพลิเคชันนี่ตกแต่งได้สวยงามทีเดียว
มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังแล้วก็มีแอปพลิเคชันในการแต่งภาพอีกนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอาศัยกล้องปกติแล้วล่ะใช้กล้อง
ครับ
iPhone ก็ได้นะฮะแม้ว่าความชัดเจนของมันเนี่ยจะน้อยลงหน่อยนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะประทังทำให้เราถ่ายภาพได้ในยามที่เอ๊ะมือถือก็พกยาก
ครับ
ใช้ iPhone นี่ละกัน
ครับ
หรือให้เด็กๆใช้ก็ได้เอาไว้เป็นกล้องถ่ายรูปนะครับนี่
ครับอ่าเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปว่าขายทั้ง eBay หรือว่าอยากจะขายกับ
ครับ
Apple เลยก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขามีการประมูล
เออ ขายได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันฮะ แต่ว่าราคาก็คือมากกว่า
อืม
eBay นิดนึง
ครับ
ก็คือตก iPhone เอส รุ่น สามสิบสอง กิกะไบต์ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ เหรียญ หรือว่า แปดพันสี่ร้อย บาท แต่ว่าไม่ได้เงินสดนะ เขาจะให้เป็น gift card
อืม
สามารถไปใช้ซื้ออุปกรณ์ของ Apple ได้ นี่
อืมนี่อันสุดท้ายคุณภัทร
ครับ
ตรงไปเลยฮะที่ เอ็ม บี เค มาบุญครองเซ็นเตอร์ <laughs> นี่เขามีการประเมินราคาในประเทศไทยด้วยเหมือนกันหูให้ราคาสูงเหมือนกันนะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับเขาไปสืบทราบราคาว่าตอนที่ iPhone ห้ากำลังจะออกเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้านำไปขาย iPhone สี่ เอส นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทราคาก็ใช้ได้อยู่นะ
อุ้ยสูงนะ ได้มากกว่า Apple กับ eBay อีกนะ
เออมากกว่า eBay eBay นี่ เจ็ดพันสองร้อย น้ำตาตกใน เครียดเลยทีเดียวนะฮะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะนำ
<laughs> ครับ
iPhone เก่าของท่านนะฮะนำมาแลกเป็นตัวเงิน
ครับ
นำไปซื้อ iPhone ห้า ต่อ
ใช่ฮะ ก็เป็นทั้งหมด เก้า วิธีก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจข้อไหน
<laughs> ครับ
ก็เลือกเลือกเลือกดูใช้ดูแล้วกันนะฮะ อ่ะคลิปส่งท้ายวันนี้
ใช่
เมื่อสักครู่นี้เรานำเสนอข่าวที่โหดร้ายกับน้องหมา แต่ว่าวันนี้เรามีอีกคลิปหนึ่ง
อืม อืม
เป็นน้องหมาตัวน้อยๆน่ารัก
ครับ
มันชอบปีนกำแพงฮะ มันจะปีนกำแพงอันนึง แต่ว่าพอดีตัวมันเตี้ย ขามันก็ปีนไม่ไหว
อ๋อ
นี่
นี่
คลิปนี้ มันทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ดูหางสั่นเลยคุณภัทรหน้าตาสุนัขตอนเด็กๆเนี่ยมันน่ารักนะ
<laughs> ครับ
พอโตขึ้นมาทีไรนี่
อันนี้กำลังหาทางอยู่ฮะ วนไปวนมา เอ๊ะ จะขึ้นไปยังไงดี
แต่เจ้าตัวนี้นะฮะพยายามที่จะขึ้นไปให้ทายเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้สิ
อ๋อ <laughs> ดูจากอะไรคุณภัทร
ดูจากหางครับ <laughs> นี่นะฮะ
อ๋อ นี่นะฮะ
นี่ก็เอาขาหลังตะกายตะกาย ก็ขึ้นไม่ได้สักทีนะฮะ
โอ้ย รุ้นจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้โอ้เออ
โอ้ยลุ้นเหลือเกินคุณภัทร
ครับ อ่า จะขึ้นได้แล้ว จะขึ้นได้แล้ว
อ่าอีกนิดเดียวขึ้นได้แล้วนี่
นี่มี อ่าขึ้นได้แล้วเอาขาหน้าไปเกาะตรงลูกกรงไว้ก็สามารถขึ้นไปได้
ฮะ ได้เจอแม่มันแล้วนะครับโอ้นี่เป็นความพยายามของลูกหมาน้อยนี่นะฮะน่าสนใจทีเดียวและน้องๆครับที่ใครอยากจะเรียนหมอ
ครับ ทำยังไง
ทำอย่างไรล่ะไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้มีสอบตรงหลายพื้นที่นะครับแต่ว่าอันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับสำหรับนักเรียนม หก สายวิทยาศาสตร์ที่มีความตั้งใจที่จะเรียนแพทย์ปีนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางแพทย์รามามหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับ เอ็น บี ซี และแลคตาซอยนะครับจัดโครงการรามาเซิร์ช สองพันสิบสอง เป็นปรากฏการณ์ใหม่ในการคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนแพทย์แบบเรียลลิตี้อ่ะคุณภัทร
โอ้ให้ดูทุกขั้นตอนเลย
ใช่ให้ดูทุกขั้นตอนนะครับมีการแข่งขันสอบเก็บคะแนนในรอบแรกสอบปฏิบัติการในห้องทดลองทั้งวิชาเคมีฟิสิกส์ชีวะ ในรอบสองนะครับแล้วก็เขาแคมป์สามวันสองคืนในรอบสุดท้ายนี่มีพาไปเที่ยวด้วยนะฮะ
ครับ
นักเรียนที่สนใจดูรายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์ของ Rama Channel นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Rama Search นะฮะหรือโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า นะครับหมดเขตรับสมัครสามตุลาคมนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมไปดูกันได้
ครับ เอาละครับ คุณผู้ชมหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่ในพรุ่งนี้
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ